พี่ครับผมเกงักนละครวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปประทุมนะครับเป็นร้านโต๊ะสนุกของลูกค้านะครับเดี๋ยวถึงหน้างานเราก็ลุยกันตอนนี้เรากำลังจะเ,เดินทางนะครับบัน รถติดมากแบบขึ้นจะมาโล่งครตอนเราขึ้นทางด่วนมาเหลืิ46กิโลนะครับแล้วเราก็ถึงละขับไปเรื่อยครับชิวๆรถค่อนข้างมองเห็นไดนดงแล้วความร้อนขึ้นก็เลยต้องหยุดเป็นช่วงๆนะครับ Yeah, roll it up feel the vibe. I swear that I'm loving this feeling. Said I ain't really got no time to blow. I'm tryna go make me a killing. Said I just been smoking and sipping, I'm kicking right back, but I've been on a mission. I told all of them that I'm gonna make it back then, but they ain't listen. Living alone, smoking a zone out of a cone, bumping the beats, switching the sweets. And making it fast. Hooked on the flash, making the money and making it fast. Do what I do, sip on the brew. No, one to answer to. No, one to answer to. Don't bother me, I won't bother you. I've been smoking and sipping. I'm kicking right back, but I've been on a mission. I told all of them that I'm gonna make it back then, but they ain't this for a show when it's. Yeah, I'm trying to get more fans. So, this is your chance oh, for them road trips. Whole gram in a roach clip when I smoke pip from a whole zip. Oh shit. Yeah, I'm trying to see the ocean and hit Cali up. Them numbers going tally up. Never heard that they proud of ya. Uh, I'm booking these shows. I ain't never gonna look at these hoes. My bitch bad as she cook on the stove. Yeah, my wife, yo, she cook amazing. I don't need a fucking booking agent. Spark one when the hook is playing. Well, it feel the ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคือนอับเด็กงานักหน่อยนะครับตามมาเลย เราต้องมาประมาณ40%เละเอ่อซีซั่นนี้อาจจะลงสัก3คลิปดีกว่าคลิปละ2นาทีแล้วเดี๋ยวค่อไปทำเป็นคลิปใหญ่ใน YouTube ดีกว่าเนาะจะได้ดูกันอิ่มปุ๊กอิ่มใจอคอมไทร์ตงกิวเลยเอ็กซ์เ Bullshit เหมือนจะพุ่นกำแพงมามาอยู่ในดงบินบุลลี่อุ้ยอะไรกันตรงบุลลี่เลยโอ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 ยต่อแต่สวยครับแต่สวยสวัสดีครับแจ๊ดสวัสดีครับนี่แจ๊ดพามาพักผ่อนใช่ตกปลาจ่ายสวยซะไหจ่ายสวยกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยทิ่มขาไป ปล่อยมันไวเซอร์น่เซอ้์มึงสคนไปตกลงกันก่อนกูรอได้เต้ยมตัวเล็กเยัตัวใหญ่นะะทมทเิดอะไให้เราบ้างตัวดำโอ้โหเยอะทุ่มอุ้ยกระทุ่มการไมโดเลยปะแล้ววนไง ครับทุกคนประทุมธานีตอนนี้นี่เราออกมาพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปดูงานต่อแจ็คไงเปียกอันเนี้ยมึงเห็นกูไม่ได้กูเปียกนะครับแจ็คพามาบ่อก้อคกายครับตกปลาเล่นได้ดีแลกนิดนึงเพราะว่างานมีนะครับผมค่อนข้างเครียดนิดนึงเลยแหละค่อนข้างยากนะครับในระดับแบบ ที่เจอมาก็ผมให้คะแนนก็คือ9.10ถึงเลยความยากอะ่ะเออแตผ่ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ครับทุกคนเพราะว่าเราบีบลูกค้าอย่างนี้เราคุยลูกค้าแล้วนะครับฝากบอกคนที่จะจ้างผมนอนาคนนะครับไม่ทำเฮ้ยไม่ลำทำแน่ Flash making the money and making it, making it fast. Hooked on the flash, making the money and making it, making it fast. Do what I do, sip on a brew. No one to answer to, no one to answer to. Don't bother me, I won't bother you. All that I want is to smoke a blunt and sip a brew. Peace is the best drug I ever knew. I make love, then I make love go home. Bring her back. สวัสดีครับผมแก๊งธนากรนี่ประมาณนี <more> ้ใกล้เสร็จแล้วนะครับกระแพงนี้ขนาด6คูณส ไม่ออกมาป,ประมาณนี้เป็นไงงานนี้ก็แน่ผ่านไปได้ด้วยดีนะคือผมตั้งใจทำให้ลูกค้าสุดท้ายนี้นะครับขอฝากร้าน B2 Snooker นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคนปทุมด้วยของเจ็ดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบกีฬาในล่มก้มแล้วแทงนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ผมขอลาออก,ก่อนอเานาก็บแลกครับ